แล้วแล้วส่วนของชิ้นียค่ะคุณพี่คะมันจะจัดยังไงดีคะเดี๋ยวอีกจานนี้เราจะลองใช้อีกเทคนิคหนึ่งคือเราใช้แปรงมาช่วยในการมันใสได้้ชยเหอคะใช่เดี๋ยวลองดูนะค่แล้วก็ย้อนซอช็อกโกแลตลงไปตรงกลางเลยแล้วเราก็เอาแปรงนี่นะคะคกดมันไปนะคตวัดฟึบอุ้ย ดูไฮโซมากเลยค่ะแค่นี้ยังรู้สึกว่าแบบดูแพงแล้วว่าแค่จานอย่างเดียวอะแล้วเสร็จแล้วคโอเคค่ะแล้วอะไรต่อดิดค่ับจัเกตัอเป็นเซอเออเป็นเค้กเนาะเอามาวางแล้วกันเอาทับซอสจอกอะไรไปเลยค่ะอนะแล้วเราก็เพิ่ม สีสันด้วยผล,ลไม้ค่ะเป็นสตรอเบอรี่นะคะเพราะว่าเค้กมันขาวก็ควรจะหาสีที่มันมดูแบบตัดกันแล้วก็สีที่ดูแบบส,สวยนเนาะอาจจะเอาไว้ด้านบนนะคอีกอันหนึ่งอาจจะไว้ด้านล่างอย่างนี้ก็ได่ะติงมจะลองวางไหมคะลองดูเลย ระวังนะให้มันเป็นศิลปะไม่ใช่ศิลป์เปิดอะไรอย่างงี้อาจจะแบบเราสามารถอาจจะวางแบบไว้แบบให้มันดูแบบกระจายไปทั่วๆได้ายได้ไหมได้ค่ะยังไงก็ได้เลยมันมันไม่มีปิดถูกค่ะทุกอย่างสวยงามสักเม็ดหนึ่งทับหน่อยอะไรอย่างนี้ดูสวยไหมคะคุณพี่คะดีเลยค่ะมิฉะนั้นต้องถ่ายรูปเซลฟี่หน่อยแล้วค่ะไม่อย่างนั้นนะคะผลงานเนี้ยจะได้แค่ ดูเฉยๆแล้ววันหนึ่งเรานึกอยากจะมาทามาใหม่ก็สามารถที่จะดูกลับมาดูได้เนาะ<ด>งั้นค่ะถ่ายรูปไปหนนะคะค่ะไหนๆต้องหามุมก่อนนะคะสวยมากเลยค่ะคุณพี่ขาค่ะ,คะหนูว่ายอดไลค์นะทะลุแน่เลยค่ะวันนี้ลองดูนะคะได้เลยค่ะ,คะอ,อย่างที่อ้อมได้เกิดไว้ในตอนที่แล้วนะคะ ่ามีอยู่หนึ่งอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้เรียนมาซึ่งอาชีพนั้นก็คือฟู้ดสไตลิสต์ค่ะเชฟ What is the food stylist เชฟคะอาชีพฟู้ดสไตลิสต์นี่คืออะไรคะ่อ food stylist is someone that um, really cares about food mm hmm. and he looks at food at different angle mm hmm. but we just eat food and consume food but he looks at the design looks at the box where it's in he really wants to sell the product to people that's what the food is. It is all about mm -hmm. and uh, how important is the food stylist? Ah, chef, food stylist. Ne, mm -hmm. He's very, he's very crucial in selling the product. Mm -hmm. You know, the better the product looks, the easier it will sell. Uh, so he is like the link between the chef and um, the person putting it, the chef and the consumer. Mm -hmm. So the consumer looks at the dish and he brings it to the display which is uh, overwhelming. Mm -hmm. uh, so you would like to eat that food because of และจากที่เราได้เรียนรู้มาทั้งหมด6โมดูลในรายวิชาฟู้ดดีไซน์นะคะเริ่มต้นจากโมดูลที่1ที่เกี่ยวกับเบสิกของอาหารไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการรับประทานอาหารลำดับของอาหารไปจนถึงศิลปะบนจานอาหารกันเลยทีเดียวและในโมดูลที่2เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยหรือแอปเปไทเซอร์ เราก็ได้สอนกันตั้งแต่การเลือกเนื้อปูไปจนถึงการทําสลัดเนื้อปูแอปเปิลเขียวและสุดท้ายการจัดจานสลัดด้วน,น้ำย่อยยังไงให้ดูสวยงามและในโมดูลที่3อาหารจานหลักหรือเมนคอสเราก็ได้เลือกสอนอาหารยอดฮิตอย่างสเต็กและซอสพริกไทยดาซึ่งเชฟกรรดได้สอนตั้งแต่ส่วนต่างๆของเนื้อวัวไปจนถึงการเช็คระดับความสุกและสุดท้ายการจัดจานสเต็กยังไงให้ดูสวยหรูและในโมดูลที่4และ5 ห้าสและในโมดูลที่4และ5ของหวานหรือดิเซอร์ตเราได้สอนถึง2เมนูเลยนะคะคือบานาฟีคัพเค้กและบราวนี่ซึ่งเป็นเมนูของหวานที่ทุกคนรู้จักกันดีอย่างเช่นเค้กกล้วยหอมซึ่งเราสามารถนำมาต่อยอดได้จนกลายเป็นบานาฟีคัพเค้กสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราได้และในโมดูลสุดท้ายโมดูลที่6 เรื่องเกี่ยวกับฟู้ดพรีเซนเทชันหรือการจัดจานเราได้สอนเนื้อหาตั้งแต่ทฤษฎีของสีและอาหารรูปล่างกับอาหารความกลมกลืนและความแตกต่างจนไปถึงการสอนการจัดจานให้สำหรับเมนูของคุณหนูๆนนะคะซึ่งเนื้อหาทั้งหมดที่เราสรุปเมื่อสักครู่นี้เป็นเนื้อหาในรายวิชาฟู้ดดีไซน์เห็นไหมคะว่า ไม่ว่าใครก็เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาแม้กระทั่งชุมชนหรือคนทั่วไปก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้และนำเนื้อหาทั้งหมดนี้ไปใช้เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการต่อยอดสู่อาชีพฟู้ดสไตลิสต์ค่ะและสำหรับผู้เรียนที่ได้ติดตามเนื้อหาของรายวิชาฟู้ดดีไซน์ของเรามาจนถึงตอนจบนี้ทางเชฟคอนราดและอ้อมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้เรียนจะได้นําเนื้อหาวิชาทั้งหมดไปใช้ในชีวิตประจําวันได้นะคะนอกจากรายวิชาฟู้ดดีไซน์แล้วผู้เรียนยังสามารถติดตามรายวิชาอื่นๆได้จาก w w w t h a i m o o k o r g ค่ะสุดท้ายนี้เชฟคอนดาและอ้อมขอลาไปก่อนนะคะ Happy ้คุกกิ้ขอให้มีความสุขกับการทำอาหารมากๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากนะคะเชฟ